ถ้าเล่น Seed เนี้ย เอ็น พี ซี ตัวแรกจะไม่ใช่ไกด์นะ
จะเป็นใครครับ
เป็น Party Girl
เอาจริงเลยครับผม
ใช่
เอาซะหวานแหววเลยนะฮะอ่ะเล่นใหม่ก็เล่นใหม่ช่างแม่งไม่สนใจแล้วนะฮะ ก็แค่สร้างบ้านใหม่ เกือบพันบล็อกแค่นั้นเอง
เดี๋ยว
จะไปยากอะไร <laughs> ใช่ไหมเพื่อน เฮ้ยมันหายจริงเหรอวะ มันขึ้นว่า unknown world ไปเลยเว้ย อะไรวะเนี่ย อ่ะสร้าง world ใหม่ เอา world อะไรใหญ่ไง
โม ใช่ ใหญ่ไปเลย ไหน ๆ จะได้นั่น เดี๋ยว เดี๋ยวผมส่ง Seed ไปให้ Seed Seed นี่ไง
Master Mode ว่ะ Master Mode ทำให้นึกถึงไฟล่างอวกาศอะ
ไอ้มดแดง ไอ้ฉลามสีแดงอะนะ
เอ อเออ
เราจะเอาเฉพาะของแฟชั่น
นั่นแหละเขาเรียกว่าโกงทางอ้อม
เดี๋ยว แฟชั่นเนี่ยนะ
อ๋อเนี่ยเหรอรูปก้อนเมฆ move off cloud move to cloud เราต้องกดเป็น move to cloud ใช่ไหม
ใช่จ้ะ ให้มันขึ้นเป็น
กำลังจะเข้า hard mode เลย move to cloud ปืดทีนี้ก็ไม่หายแล้วมั้ง ผมสร้างแล้วนะฮัลโหล เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มัน
โอเคครับ
multiplayer หรือซิงเกิลอ๋อ ไอ้ควายซิงเกิลนี่หว่าขอโทษ อะไรครับเนี่ยโอ้โหเจอแล้ว เรียบร้อยสร้างแล้วครับผม
โอเค กำลังไป
มาวะ Master Mode วะ Awaken วะอย่างน้อยก็ได้กระจกมา โอ้โห รองเท้าสเก็ต รองเท้าสเก็ตผม
ให้ผมหยิบไปเผื่อไหม ถ้างั้น
ไม่เป็นไรช่างมันหาไม่ได้ มีคนเขาโกงนะเขาหยิบของจาก world อื่นมานะครับผม เราจะโทรเรียกเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ
โอเคจอยตี้
เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ทำไมมันน่ารักจังวะ
ชุดจิ้งจอกไง
จะต้องไปขุดหัวแบบนั้นจากที่ไหนมาวะ เฮ้ย เจอกล่องวะ เฮ้ย อาจจะมี anklet อยู่ในนั้น เพื่ออะไร เฮ้ย มีจริงด้วย
เจอง่ายดีเนาะ <chuckles>
เอ อบางทีหาสิบกล่องยังไม่เจอเลย วัดมาดูดิ Master Mode จะโหดขนาดไหนวะ
เอ๊ย เดี๋ยวนะ ท่านใส่ Seed ลงไปเปล่าเนี่ย?
Seed คืออะไร
Seed ที่ผม ห ส่งไปให้อะ
เลขโค้ดเหรอ
อ้าว ใช่
แสดงว่ายังไม่ได้ใส่
อา ถ้าอย่างงั้นก็ไม่ใช่
ออก เอาใหม่ เอามา
ส่งไปแล้วนะ
New
ใน ใน
World ใหญ่
Steam Chat
Master Mode Random Seed อ๋อ ไอ้ควายเราก็ไม่ได้ดู Seed คืออะไร เราก็นึกว่าเป็นแบบวางเมล็ดพันธุ์ในเกมลงไปอะไรอย่างงี้
ไม่ ๆ ๆ ๆ มันตั้งแต่ตอนสร้างเลย
อ๋อ Copy Paste ได้เลยนี่หว่า
ใช่สิ อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้พิมพ์ไป
เปล่า ผมยังไม่ได้ใส่เลยสักนิด
อ๋อ
<laughs> Create หุ้ย
<laughs> ว่าแล้วว่าต้องตกใจ <chuckles>
อะไรครับเนี่ย
ผู้ ผู้ ผู้พัฒนาเขาทำมา prank อะ
โหลดเยอะจน interface เบลอครับ
<chuckles>
ฝนตกก็ดีนะ เย็นขึ้น แต่ world กูหายต้องเล่นใหม่เนี่ยครับอ่ะมามาแล้ว เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ What starting server
จอย จอย จอยเกม
เฮ้ย มันเงียบ เฮ้ย มันมาแล้ว <laughs> ทำซะตื่นเต้น เฮ้ย โอ้นี่ไง เอ็น พี ซี เป็นมิสเตอร์กระเทยนี่เอง
เดี๋ยว
มันจะเล่นลำบากนิดนึง เพราะว่ามี player หก <laughs> กงไอเทมนะ
เดี๋ยวแฟชั่น
เฮ้ยรู้สึกประหลาดนะที่ เอ็น พี ซี ไม่ <laughs> ไม่ใช่ไกด์
<chuckles>
เหมือนโลกมันเปลี่ยนไปนะเสียงเพลงก็เปลี่ยนด้วย
ใช่ แล้วก็ไอ้ต้นไม้ที่แบบว่ามันจะเป็นข้างใน ข้างในมันเป็นทางลงอ่ะ มันจะเยอะขึ้น มันจะสปอนเยอะขึ้น เราจะสร้างบ้านตรงไหนดี
เห็น ผมก็จะสร้างกลางๆเหมือนเดิม balance ดิ
แถบนี้เลย
<laughs> เขาไปเอาชุดแบบนั้นมาจากไหนวะ
ชุดจิ้งจอกไง The Fox เดี๋ยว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 มีมียา seed นี้มันจะ spawn ยาตัวหนึ่งในในหีบเป็นยาพิเศษที่จะ spawn ใน seed นี้เท่านั้นด้วยนะ นี่เพิ่งไปหยิบมาจากหีบเมื่อกี้นี้
<laughs> ยาอะไรวะเฮ้ย
<laughs> เราจะมาดูเขาดิ้นทุรนทุราย <chuckles>
คุณเล่นอะไรครับเนี่ย
โอเคครับมีคนตาย
เออ
<chuckles> มีคนตายนะครับ เดี๋ยวผมไป
สร้างบ้านแบบ
สำรวจแถวนี้
สร้างบ้านแบบโง่ๆมีตังเกินแล้วเลือดเกินแล้วโอ้โหต้องสร้างจัดว่าน้อยเลยอะ
เอ็น พี ซี เอ็นพีซี <chuckles> จัดว่าน้อย
เออประชดโอ้ยมอนถึกนะเนี่ย
ไม่ใช่แค่ถึกนะ เจ็บด้วย
ก็ Master Mode นะเนาะ
โอเค คิมสันอยู่ด้านซ้าย
เฮ้ยชอบธีมว่ะธีมมันเบาดีนะสบายดี
เพลงของมันอะนะ
ใช่
พิมพ์ โอ เอส ที ก็น่าจะเจอนะ อันนี้มันมืดเพราะฝนตกหรือเปล่า
ยังไม่มีนาฬิกาด้วยไม่รู้ว่ากี่โมง
อูดอูดอูด
เมื่อไหร่จะมืดเฮ้ยซอมบี้มาน่าจะมืดละมั้งมาแล้วคุณพระช่วยอ๋ออ๋อชอบเสียงตัวละครเพิ่มว่ะคาวาอี้ยังเฮ้ย
พื้นที่เล็กไปไหมเนี่ย
ใช่ครับผมเฮ้ยมานะผมหมดเออ <laughs> ไม่นะจอร์ดเฮ้ยมันแปลงสีล่างแล้วทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่งนี่นี่นี่มึงตายตายตายเนี่ย <laughs> เฮ้ยทำไมมันยิงรูนูรัวจังวะเรียบร้อยเยสได้ trophy เป็นครั้งแรกที่เห็นนะเนี่ย
โหได้โล่ท่านเอาไหม
เอาจ้ะผมก็ได้เหมือนกันเอาไปโคละอัน
สามดีเฟนก็ดี
ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนี่ฆ่าแม่งเลยดีกว่าครับแตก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 ไปหนูแตกไปหนูแตกไปหนูเยอะเออเป็นผงนะเฮ้ยได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยผมได้ที่ summon เพิ่มอันหนึ่ง
เยส
ใช่ไหมมันคือที่ summon ปะ
เฮ้ยอ๋อนี่ไงของระดับอะไรนะ master ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยน่ารัก
อ๋อครับ
<laughs> มีความมุ้งมิ้ง
อ๋อที่ summon สัตว์เลี้ยงมันคือสัตว์เลี้ยง
อ๋อเวลาเคลื่อนที่มันจะโชว์ฟันทันตกรรม ยืนเฉยๆจะแหกตาตัวเองไง
เดี๋ยวเราสร้าง Hall of Fame ไว้เลยไหมแล้วก็ใส่พวก trophy อะไรไว้เนี่ย
เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนกันเซมิ เยโดสวยว่ะ
ว้าวใช่ตบได้ทั้งสองตัวเลยนะเพราะแบบนี้เรามีสอง biome ไปตบกันเลยไหมเรารีบเข้า hard mode
ใช่ดิเราอยากจะรีบเข้า hard mode ให้เร็วที่สุด เสียเวลาเนี่ย
เริ่มจากอะไรจ๊ะ
โหจะไปตีน้องสมองควายก่อนนะ
งั้นก็ทางซ้ายสินะไม่ประเด็นคือมันต้องใช้ banner ที่ถูกกับมอนที่เรากำลังล่า
โอ้ย Face Monster Lady started เอ้าไอ้ควายลืมไปต้องไปตีต้องทำลายหัวใจของเขานี่หว่าตีแล้วนะตีแล้วนะปืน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 เรียบร้อยได้แล้วเมาเนี่ย
ห้าสี่สามสองหนึ่งไปโอ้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 แรงโอ้แรงอ่ะคุณเธอ
มันแรงโอ้โหมันแรงว่ะมันแรงว่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยอะไรกันวะอะไรกันวะ
อืม
โอ้ยเชื่อรำคาญสไปเดอร์เกวนอะนี่ไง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 
โอ้
เฮ้ย
เขาควักหัวใจออกมาแล้ว
ลองไงวะควักหัวใจออกมาเย้เด้อ
เฮ้ยได้ summon jar มาด้วย
เท่ เฮ้ยอะไรอ่ะผมได้ชานมไข่มุกเฮ้ย <laughs> เฮ้ยแต่ชอบไอออฟจุกรูมากกว่า
วาร์ปกลับบ้าน
โอ้ยดาวดาวดวงนั้น
สอง
วื้อเฮ้ยไม่
ยังไม่ได้ทำทางผ่านดีกว่า
อืมจะทุบเลยก็ขี้เกียจอีกโอ้ยตกอย่างนี้ก็ได้นะพ่ออ๋อตรงนี้ snow biome แล้วนี่หว่า
ใช่เฮ้ยมาสิ
ดาวอือไปไม่ถึงฝั่งฝัน
เป็น เรียบร้อย
ไอเวเลยเฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยฟึบเรียบร้อยเสร็จไปอีกดวง
โอ้หมดหมดกันหมดกันโอ้โหมีหัวใจหล่นลงมาจากฟากฟ้าเฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยที่วัดส่วนสูงเหรอวะ
เฮ้ย โอเคถึง ใช่เดี๋ยวข้างบนนี้มันเกาะท้องฟ้านี่หว่า
จริงเหรอจอร์ด
มันมีน้ำตกลงมาอยู่นะเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เว้นตั้งแต่
อุ้ยอ้าว
โอ้เหือสามสิบแปด
แตกวะน่ะ
จะแตกเพราะมอนนี่แหละวันนี้เวลาผมน้อยเหลือเกิน
ทำไมอะ
โดนท่านแม่เขาลงทัณฑ์ไว้อยู่
<laughs> ลงดาบไง
ใช่
ลาก่อนอนาคินแล้วต้องไปกี่ทุ่มอะ
สองทุ่มครึ่งน่าจะประมาณ
<laughs> จัดว่าเยอะนะครับผมเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยพอแล้วมั้งแค่เนี้ย
ความจริงถ้าสูงไปมันก็กระโดดขึ้นมาไม่ถึงเหมือนกันนะท่านพร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วจอร์ดเตรียมตัวพบกับเฮ้ยไม่ตังค์ผมหายเออ
มาแล้วโอ้โหโอ้โหเจ็บดอกละห้าสิบไม่ก็ผมน่าจะร่วง <chuckles> หัวน่าจะล้านในเร็วนี้ เฮ้ย ขึ้นไปสิเฮ้ย
มันมาแล้วดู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 ทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่งไอ้หนูนี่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 เจอนี่กูหน่อยโอ้โหลูกดอกอะไรครับเนี่ยพืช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 เฮ้ยเออแตกครับผมโอ้โหโอ้โหชิวไม่ได้เลยเนี่ยชิวแป๊บเดียวแตกเลยเนี่ย
โอ้โฮ เลือดหายไปครึ่งหลอดอย่างไว ท่าน heal ก่อนไหม เลือดท่านจะหมด
เฮ้ย
กดยา heal เร็วๆนี้
ผมต้องการเลือดเนี่ยเฮ้ยผมจะแตกวะครับผมจะแตก
ไม่มียาเพิ่มเลือดติดตัวเหรอ?
มีแต่ผมกินไปแล้วนะ
มี มีข้างล่าง มีแถวข้างล่างอยู่เห็นเปล่า มี มีหัวใจอยู่
เฮ้ยต้องการฮิวชีวิตต้องการฮิว
มี มีด้านซ้าย ด้านซ้าย ด้านซ้าย เห็นเปล่าด้านซ้าย ตรง banner แล้วก็ข้างบน ข้างบน ข้างบน เฮือ ผมตาย <chuckles>
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวผมกลับมาแล้วผมกำลังกลับมาในเร็วๆนี้เฮ้ยได้ได้ได้ชนะชนะเย้
แล้วมาตายตอนที่ผมไม่อยู่ แล้วใครจะเก็บถุงส่วนของผมล่ะเนี่ย
ลาก่อนอนาคินผมก็ยังเก็บไม่ได้เพราะว่าของเต็มครับผม
กำลังไป กำลังไปหา เฮ้ย Merchant มาน่ะ มีอะไรขายบ้าง มีหมวก Magic Hat เอาเปล่า กับคาตานะ
เหมือนจะง่ายนะแต่ก็ชิลไม่ได้เลยนะ
หลุมไหนจ๊ะ?
หลุมข้างล่างผมนะ
โอ้โฮไม่มี
โอ้ยกลับแล้วว่ารำคาญมอนเกิดเยอะชิบเฮ้ยพ่อค้าสวัสดีมีอะไรมาขายบ้างเฮ้ยอะไรวะเนี่ยวัด
แหละ
Magic Hat Devil Horn เนี่ยนะ Devil Horn เท่นะแต่ไม่เอาละเปลือง
เฮ้ย ปิ้ว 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 ปิ้ว
เฮ้ยได้อะไรวะเนี่ยนี่มัน item เอาไว้ทำแหวน regen เลือดนี่หว่าเฮ้ยของ World of Eater สวยจังเหมือนเลควาซ่าโปเกมอนเลย
เดี๋ยว
แต่แค่อันนี้จะโล้นกว่าหน่อยแค่นั้นเอง
เออ ร้อนมาก ๆ เลยแหละ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเขามี <laughs> คนคนนี้เขามีของเล่นใหม่เสมอ
มันดร็อปมาเมื่อกี้
อยากเปลี่ยนชุดมั่งว่าเบื่อเป็นคนแล้วอยากเป็นหมาเหมือนเขา
<laughs> ถ้าจำไม่ผิดมันมีชุดแมวอยู่ แต่หาจากไหนแล้วลืม ว่าแต่จะทำทางไหนลง Hell ดีจ๊ะ?
ก็นี่ไงขุดแม่งลงไปเลยตรงเนี้ยเอาแล้วเราจะไม่ไปตี skeleton กันก่อนเหรอเราจะไม่เปิด Shadow Chest กันหรือ
อา ๆ Skeleton ก่อนก็ได้นะ เฮ้ย นี่ไงท่าน มีอันนี้มาแล้ว ขาย license สัตว์ ซื้อเลยไหม Cat
ไหนอะ
ผมให้เป็น ช ผมให้เป็นโชคของท่านดีกว่า ว่าจะได้ใบอนุญาตเลี้ยงแมวสีอะไร Random โลกหนึ่งได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นด้วยนะ แล้วก็เปลี่ยนไม่ได้ด้วยสีแมวอะ มาดูกันว่าโชค
ไหนวะซื้อตรงไหนวะอ๋อ cat cat license เนี่ยเหรอ
ใช่
ฮิปืนเออไหนเราทำการแล้วเอาแล้วทำไงวะ
ใช้เลย แล้วมันจะเป็นเหมือนเรียก
ฮือ
เอ็น พี ซี ที่เป็นแมวออกมา
เอาแล้วมันไปไหนแล้ววะ
ต้องรอมันเกิด รอมัน spawn
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมันได้สล็อตใส่ item เพิ่มเหรอ
ใช่
ไอตอนแรกก็นึกว่าเอ้ยของกูหายไปไหนไม่ใช่นี่หว่าจำไปเลย bro
วางอันนั้นไว้ตรงลานเชือดเลยไหม Trophy อะ
<laughs> สวยดีว่ะ
อะไร
เออทำสวยดีว่ะ ไปครับผม
ไป
หวังว่าจะไม่มีทะลึ่งมีอีเวนต์อะไรมา
บินขึ้นเลย
เอาอีกแกเบื่อคนรวยนะครับผม
ก็ขี่ The Wolf ไปสิ
ผมช้าคุณดูความอืดของมันซะก่อน
หรือเปล่าวะ
ดูดูหมดแรงไร้เรี่ยวแรง ไม่เอาแล้ว อุ้ย โอ้โหสองสี่เก้าอันธพาลครองเมืองนะ
เดี๋ยว สองสี่เก้า
ทำไม
เหรอ?
ไม่ใช่ฮะผมพูดไปงั้นนะ
ไอ้เราก็นึกว่าใช่ จะตายเอานั่นน่ะ
ดื่มแมนซัมเรียบร้อย
มันน่าจะให้เพื่อนเกาะเรา แล้วก็พาบินโฉบไปได้เลย
เราไม่โกงเหมือนเขาไง เราก็ต้องนิดนึงอะ
ใช่ อะไรมันบิน
อะไรวะเนี่ยมันจะร้องอะไรนักหนาวะ
อ๋อ
เฮ้ยนี่ไงอูกาบัสเนี่ย
แมลง ไว้เดี๋ยวค่อยมาเก็บ
เฮ้ยเออต้องค้ามันยังไงวะสกายแฟกเตอร์โหอย่างชอบเลย ผมและอย่างชอบเลยครับ
Sky Faster เดี๋ยวนะ
ที่มันโจมตีออกไปเป็นดาบสามเล่มครับ <laughs> ที่เป็นของโลโลโนอานั่นนะ
ท่านอยู่ใต้นี้ ปราสาทอยู่ใต้นี้
อะไรนะ
ปราสาทอยู่ใต้นี้
วัดวัดจริงเหรอ
ใช่ ใช่ มันเป็นของ
โม้ปะเนี่ย
Seed นี้น่ะ ปราสาทจะอยู่ใต้ดินก็
เฮ้ยอะไรครับเนี่ยแล้วมันเอ้าแล้วมันจะไม่โจมตีเราแบบเมื่อก่อนไงที่มันโจมตีดอกละเก้าพัน
ก็น่าจะโจมตีแหละ ประเด็นคือทางออกอยู่นี่
เฮ้ย
แปะทอร์ชก่อน
แล้วจะหนีออกไปจากที่นี่อย่างไรล่ะครับเนี่ย
ก็ต้องทำทางขึ้นไป เชือกอะ ไม่ได้เอาเชือกมา
เฮ้ยเฟิร์มผมเจอศพชายไม่ทราบชื่อว่ะ
ใครล่ะนั่น
<laughs> ใครวะเนี่ยเอ้าใครวะเนี่ยอ๋อไอ้นี่นี่หว่าไอ้ เอ็น พี ซี ที่มาขายเฮ้ยอะไรวะเนี่ย what เอ็น พี ซี หัวล้านอะ
ตัวไหนวะน่ะ
ไอ้ตัวที่มันขายเบียร์ <laughs> ดูหน้าตาของเขาสิที่มันขายให้เกิดอีเวนต์ All One Army อ่ะเสร็จยังเนี่ยเสร็จแล้วเหรอผมได้กุญแจ
อ๋อ เออ
Golden Key มาสองดอก
แต่หลังจากเสร็จบอสตัวนี้ผมคงต้องไปนอนแล้วแหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวที่เหลือผมอยู่ตกแต่งแบ้นเองครับผมแล้วก็จะรูทของทั้งหมดมาเป็นของผมเพียงคนเดียวอันนี้อะไรผมต้องลงไปไหมเนี่ยไม่ต้องอะไรมั้ง
เอ็น พีซีกำลังจะ เริ่มเลยนะ
ใช่เฮ้ย
โอ้ โอ้
มาแล้วสินะเฮ้ยเฮ้ยไหนวะบอสอะ
ตามผมมาแล้ว ตามตูดมาติด ๆ มันแซงผมขึ้นไปแล้ว มันแซงผมไปก่อนอีก
เรื่องเบาหวานเนี่ยเอ้ยต้องตีมือมันก่อนนี่หว่าลืมใช่ไหม
ตีอันไหน ตี ถ้าตีหัวเลยมันก็ตายเลยอะแหละ
มัน damage เข้าน้อยไม่รู้จะตีหัวเลยอะครับผม
ใช่
เราก็จะเล่นงานที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดตีมือเสร็จแล้วเนี่ย หัวมันจะหลบแบบพลิ้วมากเลยนะ
ใช่มันอ้าวมีคนตายจากไปนะผมนี่เหงาเลยนะฮะ
อา ผมรู้แล้วว่า ตี้เราขาดอะไร เราขาดเตียง
ใครครับ
<chuckles>
เฮ้ยเฟิร์มผมก็จะตายเช่นกันครับผม
อดทนไว้อีก สิบเจ็ด วิผมถึงจะเกิด น่าจะมีเตียงก่อนเนาะ <chuckles> เอือ เราน่าจะมีเตียงกันก่อนอะ
แล้วทีนี้จะ spawn จะ spawn บอสนี่คือต้องรอให้ลุงแกแม่งกลับมาเหี่ยวใหม่อีกรอบนี่หว่า
ใช่ ไม่นะ เวลามันช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน ผมคงต้องไปนอนแล้วแหละ
เออลาก่อนนะคินไม้ไม้ถูพื้นบินได้อะ
ต้องเช็ก จัดไป
เฮ้ยบินยังไงวะเฮ้ยเยสแค่ไปเอามาจากไหนวะเนี่ย
อิเวนต์จ้ะ อิเวนต์ฮาโลวีนน่ะ
อ๋อไอ้ที่มันมี pumpkin อะไรพวกนั้นนะนะ
ใช่ มียาเพิ่มเลือด เอาไป เอาไปให้หมด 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 เอ่อ จะกินทำไมวะเนี่ย
หิวไง
ยาว แล้วก็บิน
เบื่อคนรวยว่ะอุ้ยของเขาเยอะจังวะนะคนเนี้ย
นี่คือหมดแล้ว หมดทั้งเนื้อทั้งตัว
หมดทั้งเนื้อทั้งตัวเหลือแต่เสื้อผ้านะฮะ
ใช่ สิ้นเนื้อประดาตัว